สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะครับจะสิ้นเดือนนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็เข้ามาสวนยางพารานะครับเพื่อนๆแล้วก็ ต้นที่ผมตัดนี่ก็คือต้น ต้นเหลียงนะครับที่ที่ ไว้กินใบที่ภาคใต้นะครับ ผมมาปลูกนี่ก็ประมาณสิบ สิบสองต้นนะดูสิบสองต้นนี่เขาออกเป็นร้อยแล้วเพื่อนๆเขาออกตามรากของเขานะครับเพื่อนๆก็เลยมันมันรก มันรกมากครับ ก็เลยต้องตัดนะครับปล่อยให้เขา ออกยอดใหม่นะเพื่อน ก็ ถามขายได้ไหมอยู่จังหวัดน่านก็ไม่ได้ขายแล้วครับเอาไว้ให้ ทีมงานที่กรีดยาง เอาไว้ เอาไว้กินเท่านั้นเองครับ ก็ ทำความสะอาดบ้างโอ้โหถ้าเขาขึ้นนะครับโอ้โหมืดตึ๊บแล้วครับเพื่อน อันนี้ก็คือ ที่ไฮไลท์ของเพื่อนๆก็คือตรงนี้ครับให้ผู้ชมได้ชมคือต้น อันนี้คือต้นไม้ข้าวหลามนะครับนี่เราปลูกมาสองปีครับเพื่อนๆปลูกประมาณสองร้อยต้นนะครับเราเอา เม็ดมาปลูกนะครับ เพราะสองปีก่อนเนี่ยเขาออกเม็ดเราก็เอาเม็ดมาเพาะใน ในถุงดำนะครับนี่ดูเขาขึ้นนะครับ ถือว่า ใช้ได้แล้วครับไม้ข้าวหลามเนี่ยก็จะ เอาไว้ทำประโยชน์ด้วยกัน เขาไว้เป็น เขาไว้ทำเป็น เอาไปจักจักแล้วก็ทำ เป็นเขาเรียกไปเอาไปทำหมวกนะครับ ทำหมวกแล้วทำกระเป๋าผู้หญิงนะเพื่อนๆนี่ครับ แล้วก็ เอาไปทำ ข้าวหลามด้วยนะครับ ไม้ข้าวหลามนี่เพื่อนๆนี่เราปลูกไว้ เราก็ปลูกตรง วางกลางของต้นยางพารานะครับ เราก็จะได้ประโยชน์ ต้นยางด้วยแล้วก็ ต้นไม้ข้าวหลามด้วยนะเพื่อนๆนี่เราปลูกไว้นะครับอยู่ในสวนก็ มีอยู่เยอะนะครับเพื่อนๆสองร้อยต้นนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีครับ ต้น ต้นนี้ยังเล็กอยู่ครับ บางบางที่ก็ ขึ้นสูงนะครับ มันแล้วแต่ว่าดินดินตรงไหนนี่ครับ นี่ไม้ข้าวหลามดินตรงไหน สมบูรณ์เขาก็จะออกนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็ถือว่าเราได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างนะครับ ในส่วนระหว่างนี้เรารถเข้านะครับ รถเอารถเข้า ไอ้ต้นเล็กก็มีนะครับเพื่อนๆแถวนี้สมัยก่อนมันเป็นดินลูกรังนะครับ ดินลูกรังดินแดงเลยครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็เป็นไม้ธรรมชาติให้ปล่อยเขาออกครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเอาทำเป็นเสากระกระต๊อบได้นะครับถ้าเขาโตมานะครับ ให้เขาออกบ้างนะ นี่ไม้ข้าวหลามเนี่ยเพื่อนนี่ดูครับ ต้นนี่ไม้ข้าวหลาม สูงมากครับประมาณเกือบสิบเมตรได้ครับ ผ่านมาสองปี ก็ถือว่าเราปลูก ไม่ให้แผ่นดินว่างเปล่านะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็คงจะ เดินกลับแล้วนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศที่ผม ทำวันนี้วันนี้ก็ได้ตัด ตัดหญ้าที่มันรกก็ได้ประมาณสัก สองแถวสองแถวครึ่งนะเพื่อนๆ ก็คงจะพอแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมคงจะ ลงไป ทำภารกิจภารกิจ ข้างล่างดอยนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนดอยนะครับ บนเขา โอ้ผมก็ตัดกิ่งไม้ก็ อ๋อในต้นนี้ผมยังไม่ได้ตัดต้นไหนเลยอ๋ออันนี้มันต้น อ่าต้นอะไรก็ไม่รู้ครับ เก็บไว้เอาไว้ทำเสาครับ เสากระต๊อบ เอาคลิปนี้ก็ลาลาเพื่อนๆที่รัก และท่านผู้ชมไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ